กินได้นมแพะกินได้เฉพาะนมแพะ
ใช่นมแพะกับนมวัว ไม่ใช่
ตายตีน
เฮ้ยมันขึ้นมามันเข้าแล้ว
ตายไอ้เหี้ยแม่ง
ไป
ตายสอง
ต่อยก่อน
อยู่เฉยๆสิ
โอเค
วิ่งไม่ออกมาแล้วแม่งเลย
เอ้า อะไรเนี่ย
เดี๋ยววิ่งออกแล้ว
เมื่อวานทีก็ได้ที่หนึ่งนี่ ทีเอ็กไงที่ได้ที่หนึ่งไง
อ๋อเออว่ะจริง
คนสุดท้าย
ที่เหลือคนสุดท้ายอ่ะเออว่ะ
ใช่มันบอกว่าแอดบอกว่ามันเลือดที่มันเลือด
สองตัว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 
ตายตี
สองคนสองตัวนะสองตัว
ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เจ๊กดาริตาย
ยิง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เตียน
ตายสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูเกิดกับไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว แม่งไอ้เอ็นไอ้เหี้ย ตาย
ไอคิวฟี่นี่มันรีทุกวันแน่
แม่งหลังเข้าไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตัวข้างหน้ายิงนั่นแหละ อุ้ย บังเกอร์เฉย
สงครามโลก
ไม่ผมนี่
โบยิงรับปัจจุบัน
ใช่ใช่
ใช่ใช่จะพูด
ตาย
เย็ด
มาล้างปะ
ใช่ใช่แต่บ้านหลัง
แต่ก่อนที่เล่นเซิร์ฟจีนเจอมันเนี่ย มีจัมโบ้ยิงมันได้พี่ยิงมันไม่ค่อยได้
ถอนเก่งถอนเก่ง
เฮ้ยขวาขวาขวา หินขาวหินขาว
ตายตายตาย
ถอนเก่งเก่งจริง
B7 โดนดักนะ
ตัวยิงพี่ก็อยู่ไหน
หินขาว
เฮ้ยมันขึ้นมามันเข้าแล้ว
ตายไอ้เหี้ยแม่ง ดีนะโดนสวน
ไอ้โบ้
มีตัวชุดส้มอยู่ข้างหน้าผม ตายตายตัว
ไอ้มีตัว
เก่ง
โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งยิงมาไม่มีเสียงปืนเลยกูเห็นแต่รอยกระสุนมาไอ้เหี้ย แต่ตอนกูเห็นแม่งก็ช้าไปไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งลูกหมดสวย
ใช่ไหม
อาจจะตัวกระพริบใช่ใช่ เหี้ยนี่แม่งกับประกอบปืนเสร็จพอดี
จุดเกิด
อะไรแปลว่าผมกดบาเลต
ไปเกิดดีกล้องว่าปะรวมถ้าใครตาย
ไม่ดันมาใหม่
ใช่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 เพราะว่าตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เกิดตรงไหนได้เกิดตรงไหนได้เนี่ย
สอง
รวมไม่รวม
ไม่รู้ว่าผมได้ช็อตอะไร
ลูกขาด
ตายยังตายยัง
เกิดได้พี่กูเกิดได้อยู่
มีตีเอา
ตายตาย
ไป
มันก็สงครามอ่ะมันก็สงครามมันวิ่งขึ้นมานะ
ระวังหลังเข้านะระวังหลัง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเล็งรอเลย
น่าเรียบร้อยวางได้แล้วมั้ง
ข้างบนเหรอ
ตายตายโทนโทนแม่งแอบพุ่มไอ้เหี้ยนี่
วับได้วับได้วับได้
ทำไมได้ยินเสียงย่างตรงนี้ไม่เห็นตัว
ที่บาลีกระสุนหมดไม่ใช่กูว่ายิงไม่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงข้างบนเสียงข้างบน
แหมพี่ลี่ไม่ต้องบอกหรอกผมดูก่อนแล้ว
เนี่ย
ระวังนะตัวชุดเสื้อดำลงมาเสื้อดำเที่ยวจบประมาณเที่ยงคืนพอดี
เฮ้ยบ้านเลยใคร
เลยเรา
โอเคเดี๋ยวไปช่วยพี่รีบลงบังเกอร์ก่อนเพราะว่า
เฮ้ยปั้นข้างบนหัวปั้นมีตัว
ยิงผมหน่อยยิงยิงยิงตรงผมหน่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่งไหนขึ้นมา
เพื่อมันอยู่ตรงนี้
ไอ้ MG
สวย
พี่มนยิงผมพี่มน ยิงผม
อุ้ย
ฮัลโหลพี่กินนมเมียสูงปะ
เกิดอะไรกันนะ
ต้องกินนมสดจากเต้า
ไม่สูงผมลองแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่สูง
ได้
นมวัว
เฮ้ย
นมวัวนะกินได้เฉพาะนมแพะนะ
ความรู้ใหม่
เฮ้ยเอาดีกินได้นมแพะกินได้เฉพาะนมแพะ
ใช่นมแพะกับนมวัวไม่แค่นั้นแหละ
แม่ง
ตัว
เปิดประตูได้ที่เปิดประตู
โอ้แม่งผมวับมา E4 พอดี
หัวแตกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งมีคนขึ้นมายิงผมเลยอะไรวะเนี่ยA4 ไอ้ FA
หัวแตกเลยว่ะ
ตี้หัวแตก
พวกอะไรพวกเนี้ย
รับทราบ
ถึงครับผมเวลาเงินน้อยอะไรจะได้โอนทิ้งไว้ได้เลย
ยอด 250,000 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน
ตายไอ้เหี้ย
มีดปลายปืนนะมีดปลายปืน
250,000
ใช่พี่ผมแล้วก็ไม่ได้ใครนานแล้วจะลืม
ตาย
ที่อะไร
ตีน
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง
ไอ้กล่องเมื่อเช้าผมยังไม่ได้เอาลงรถเลยนะ ไอ้กล่องเขาเรียกว่าอะไร ไอ้กล่องไอ้เนี่ย
ตาย
กล่องที่อยู่ไอ้ที่ไปเอามาจากสนามบินอะ
แม่งมีอีก
กล่อง
ไอสัตว์เฮ้ย แม่งกูวับไปยังไงมาอยู่ในห้องไข่เลยวะเนี่ยไอสัตว์ เพิ่งยิงกันอยู่เมื่อกี้
ที่ไหนครับ
A4 ห้องไข่
A4
ไป
ตายสอง
เออ
เหี้ยแม่งมีอีกตัวมันอยู่ในหอ ป้อมยาม
RPK เอาใช่ไหม
ไม่เก็บ
เร็ว
ใช่ขอบล่างสุดอะแล้วให้มันเหมือนกับว่า อย่างเงี้ยมันจะไม่ต้องขยับเมาส์ไง
ครับผม
ซ้ายที่ขวาที่ขวาเลย ไม่เอากลับมาเผากล่องแล้วรถเข็นมันเผาไหม อ้าวแล้วใครจะล่อบอสตอนออกอ่ะ
อ้าวลังหาย
รังใคร
ใครมาฟาร์มมาปะ ไอเดย์ปะ
โอ้ยแม่งหาดใหญ่เหมือนพายุเข้าอ่ะ ฝนตกโคตรเดือด
เอามึงไม่ได้ขังไอ้อ้วนเหรอ
ยังไม่ได้
ไม่ขังอ่ะ
เซตเอลเลย
ไงอ่ะ บอกว่ามันไม่ติดบั๊กเอาสั่งรถเข็นมาแบบ
ก็อยากจะงกขนาดนั้น
RPG คีย์การ์ด
ที่การของก็ drop ดีนะมันจะ drop ไอ้ที่ drop ดีคือ drop ไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ของหน้าห้องหน้าห้อง
แล้วของหน้าห้องมัน drop ดีไหมไอ้ตู้กาก
ดีแบบ
ลองดูตู้กากไง
ฮะตู้กากตู้กาก ทองดำยังไม่ได้ไป search เลยนี่หว่า โอ้ไปแล้ว
ไปอยู่ฟินิกซ์คนหนึ่งก็ได้นะ
เป็ดแข่งเป็ด
เกมบอล
คนเคลียร์บอสก็ไปนอนละ
โอ้อยู่ดีก็เฉยๆไม่รอมาเปิด
อร่อย กูบอกเลยว่าอยากกินรสเดียวกินผสม กินผสมประจำ
อะไรนะ ชอบหอยดำอ่ะ
หอยลาย
ขอหอยชมพูได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ได้บอกหอยชมพูผมบอกหอยแมงภู่นะเมื่อกี้
แต่รวมก็ไม่เอา
บอกว่าแมงภู่
บอกให้ไอ้เหี้ย แค่ป.5 ป.6 ก็ไม่มีแล้วสีนั้นอะ
แต่วันจริงว่าตรงนี้เนี่ย
drop ของไว้ที่พื้นได้ มีตัวที่พื้นนะวิ่งขึ้นมาเลย
ผมรถ
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวผมไปนี่ให้
เหี้ยแม่งกูโดนบาลีด
เดี๋ยวผม
ถ้า AK นะ AK15 ใส่แม็กมอได้นะกูว่ายิงโคตรมันอ่ะปืนอย่างนิ่งอ่ะ
เอาปืนนอกบ้านเป็น AK15 ไหมล่ะแต่พวกคนที่ไม่ได้เป็น ไม่ได้ไง
ไอ้เอเค
ใช่ ไม่มึงไม่ได้เอาแม่แรงมาใช่ไหมดิ
ผมซื้อมาอยู่นะ ผมซื้อมา 2-3 อันอะแล้วมีที่ซ่อมรถอยู่ในรถตั้งคันหนึ่งอะ
เออ
โอ้โห
รถอยู่ไหน
รถก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ ไม่แรง
กูมาแบ่งไฟกันนะ
อันนี้เป็น
A แล้วก็อะไรวะ A แล้วก็ D ป่ะวะ
AD อ่ะ
เปิด ขึ้นมา บอสอยู่กูก็มึงมาเปิดประตูก่อนมึงขึ้น
แล้วเอาไม่ได้บังประตู
บักหูนก็บอกเอามาเปิดห้องนี้เดี๋ยวมึงคอยดูกูบักให้ดู
เดี๋ยวหาพี่เสืออยู่ไหนก่อนดีวะ
Yeah.